บทความด้านการใช้ชีวิตพอเพียง ถอดรหัสไลฟ์สไตล์แบบพอเพียง สร้างสมดุลชีวิตให้พอดี การดำเนินชีวิตตามวิถีแห่งความพอเพียงนั้น เป็นการดำเนินตามหลักคำสอนของพ่อ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คำจำกัดความของความพอเพียงคือทางสายกลาง ไม่เคร่งเครียดหรือขาดความรับผิดชอบต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนมากเกินไป ไม่ว่าคนคนนั้นจะมีอาชีพใดก็ตาม ก็ควรจะสร้างสมดุลชีวิตของตัวเองให้มีความพอดี ถ้าหากว่าคุณเป็นนักกีฬาอาชีพ หรืออาจจะเป็นถึงทีมชาติ แน่นอนว่าคนทั้งประเทศ มักจะฝากความหวังเอาไว้กับคุณอย่างมากทีเดียว รวมถึงตัวคุณเองด้วย ซึ่งนักกีฬาเองก็ควรมีความเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของกีฬากับหลักความพอเพียงก่อนว่าคืออะไร มีใจความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไขดังนี้ 3 ห่วงคือ 1. ความพอประมาณจากการเล่นกีฬา นักกีฬาต้องมีการฝึกซ้อมอย่างเหมาะสม ไม่หักโหมเกินไป จนทำให้เจ็บตัว ในทางกลับกันก็ไม่ควรขาดซ้อมบ่อยๆ และยังต้องรู้จักแบ่งเวลาให้เหมาะสมลงตัว ทั้งในเรื่องส่วนตัวครอบครัวและการฝึกซ้อมอีกด้วย 2. ความมีเหตุผล รู้เป็นอย่างดีว่าการเล่นกีฬาประเภทนั้นๆ เหมาะสมกับตนหรือให้ประโยชน์หรือไม่ และควรเลือกชนิดกีฬาที่เหมาะสมและมีความถนัดที่สุด ที่จะสามารถทำได้ดีที่สุดเช่นกัน 3. การมีภูมิคุ้มกันที่ดี รู้จักวิชาการป้องกันอันตรายต่างๆจากกีฬาที่เล่นอยู่ และการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เพราะว่ากีฬามีแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดา 2 เงื่อนไขคือ มีความรู้เกี่ยวกับประเภทกีฬาที่ตนเองเลือกเล่นมากพอสมควร และควรหมั่นศึกษาเพิ่มเติม เพื่อให้เกิดความรู้จริงอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้ควรรู้ถึงกฎกติกามารยาทในการเล่นเป็นอย่างดีอีกด้วย 2. มีคุณธรรม มีน้ำใจนักกีฬาในทุกครั้งที่ลงสนามแข่งขัน เพราะเป้าหมายของการเล่นกีฬาที่สำคัญอย่างหนึ่งคือฝึกให้รู้จักการยอมรับทั้งการเป็นผู้แพ้และผู้ชนะ ต้องรู้จักแพ้ชนะและการให้อภัยซึ่งกันและกัน รวมถึงรู้จักการเสียสละ ความสามัคคี ความเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีอีกด้วย เมื่อเลือกที่จะเป็นนักกีฬาผู้ยึดหลักแห่งความสมดุลพอดี ให้กับชีวิตและอาชีพอย่างแน่วแน่แล้ว ก็จะสามารถทำให้เกิดการพัฒนาได้ดี และมีความสุขกับสิ่งที่ทำ ถือได้ว่า ถอดรหัส ที่ถูกต้องให้กับชีวิต ได้ทั้งความสุขกายและความสุขใจอย่างแท้จริง ขอบพระคุณครับ